นี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้เขาจะวิ่งไปเผาบ้านใครหรือเปล่า
ดูต่อเป็นๆนะครับ
กูว่าตายไปแล้ว ดีครับ วันนี้เขยยวน พามาดูต่ออีกครับ แก้ตัว ของงวดที่แล้วครับผม
แกตัวหลังที่แล้วครับอุ้ยตัวแล้วตกใจ ผู้ร่วมกระบวนการครับ ไปครับ
วัดต่อ
นู่นครับพานเดินนำไปแล้วครับ แต่พานหาหลักไม่เจอ
เขย่าเขย่าดูดิ
เมื่อเย็นครับมาตามหาดูผึ้งครับ เจอต่อครับ นี่พานไงรังนี้ ให้คุยกับกล้องให้คุยกับกล้อง หลังนี้ยังไงรู้ว่ายังไม่เห็นตัวนู่น
ดูเขาได้ไงวะ
นะครับรัง เดี๋ยวพาเขาไปดูใกล้ๆ
โอ้โหหลังกี้แบบนี้
พาเขาไปดูใกล้ๆครับ
โอ้มันอมไปนั่นเลยเหรอวะนะ
อมต้นหรือเปล่าไม่รู้ไม่ได้เดินเข้ามาดู มาดูผึ้งครับก็เจอตัวมันบินก็เลยตามตัวเข้ามา
พอได้อยู่สองชั้นสามชั้นเลย
นี่ครับ
เอาปิดไฟ
โอ้ปิดไฟครับ
ต้องมัน เดี๋ยว
นี่ครับ เฮ้ยสองงั้นเลยเหรอพ่อ นี่ครับ พอได้ครับรังประมาณลูกบาสครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอดูครับว่าจะมี
ก่อนเดียว
ตัวอ่อนเยอะไหม <laughs> นี่ครับพาน ไผ่น้องลุงพลเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยไม่ดีนะ จับต้องไม่ได้นะคนนั้นนะ
น้องบัส
เอ้ยนัดถือโทรศัพท์ให้ลุงไหม
ไลฟ์สดให้ลุงเลย
อันนั้นเขาไลฟ์เฟซใช่ไหม
ไลฟ์เฟซเลย
นะครับครับ
วันนี้ต้องโชว์
<laughs> วันนี้ต้องโชว์ครับพานไผ่โชว์เผาต่ออีกแล้วครับ เนี่ยหาอุปกรณ์ก่อน หาไม้ครับเนี่ยไม้ตะเกียบเนี่ยลุงไผ่ ไปครับ นี่ครับ ผ่าน
ต้องให้ลุงสี
ให้เขาดูเฉยๆ กล้องระเบอเลย มันโคตรชัด
นี่นะครับ มาตีต่ออีกแล้วนะครับ
นี่ตีต่ออีกแล้วครับ
งวดที่แล้วไม่ได้นะครับวันนี้น่าจะได้นิดหน่อย
นี่ไม่นิดหรอกตัวเยอะ ลองดูรอดู
ดูจากประสบการณ์แล้วน่าจะได้เยอะนะครับ
หาที่ไว้กล้องดีๆแล้วกัน <laughs> ไว้
จะไว้ลาดคบเพลิงนะครับ
นี่ครับเขาไลฟ์สดอยู่ครับ
อย่างนี้
นี่ครับต้องทำข้าวเพลิงนี้ครับนี่ครับ
เฮ้ยดูก่อนว่ามันมีหญ้าแห้งเปล่า
ให้มันดับได้ นี่ครับราดน้ำมัน
ราดน้ำมันพืชนะครับ
น้ำมันพืชครับผมเฮ้ยน้ำมันพืชก็แย่แล้ว
อืม
อาศัยฟันมันอย่างเดียว
ควันเหรอ ไม่ใช่พึ่งวันนี้ขนาดพึ่งวันนี้ไปยังโดนเลยนะควันแล้วกันนะ
นี่นะครับวิธีการจุดไฟนะครับต้องระวังด้วยนะครับว่ามันเป็นยังไง
ลองมาส่อง ดู
ลูกเหล็กเล็กแดงอย่าเลียนแบบนะครับ
หลบครับ นี่อันนี้น้อยไม่เหมือนในแคมป์
อย่าเลียนแบบนะครับ
เอาแล้ว
อืม
ไปแล้วครับ อยู่ห่างๆกันหน่อย โอ้โห พ่อบินมาหาพ่อแล้ว
นี่ใบไม้
ครับ
วันนี้คงพอได้นะครับ ล้างอีกแล้วครับ
ล้างเหรอ
โยนดินเข้าไป
นั่นน่ะ กี่ชั้นเนี่ยลุงไผ่
มีดสามชั้น
1 2 3
สามชั้น
สองชั้นครึ่งสอง
4
ชั้นครึ่งครับ
ชั้นครึ่งกำลังสวยเอาขอมีดหน่อยขอมีดหน่อย
น่าจะ4ชั้นว่ะ
นี่ครับ ครับ
สองชั้นครึ่ง
ประมาณนั้นครับ
นี่ไม้อะไรวะมาฮอกเหรอ
อุ้ย3-4ชั้นนู่นนะลุงไผ่
4ชั้นว่าง
ฮอกมาฮอกไม่ถึงเว้ย
ตัวมันหมดหรือยังข้างบน
น้องอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดิ อุ้ยอุ้ย
โอ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับไฟโล่งใส่ครับไม่มีอะไร
โอ้ย เรียกร้องอีกแล้ว เรียกร้องอีกแล้วครับอุ้ยอุ้ย อุ้ยลงมาแล้วครับหนึ่งชั้น ชั้นที่หนึ่ง
สวยงามมากครับ
อุ้ยจะแตกวัด
ไหนดูตัวโอ้โหตัวร่วงเลยลุงไผ่
โอ้สวยอย่างนี้ดีอย่างนี้ดีมากเลยโอ้สามชั้นครึ่ง
ใจเย็นใจเย็นใจ โอ้
สี่ชั้น
สามชั้นสองชั้นครึ่ง โอเคครับอย่างนี้ได้ดีกว่าครับโอ้โหใบงวดที่แล้วไม่ได้อะไรเลยครับได้แต่ความผิดหวัง งวดนี้พอได้ครับ ประมาณ1 กิโลครับ
แล้วจะเอาอะไรลอง ลองไม่ให้มันลงเลย เดี๋ยวมันจะ ลงมาลงมันหลด
มีสี่ต้นเลย
ปั๊บ
ลงมาแล้วไฟ
โอ้โหมือสดรับเลยครับ แน่นอนจริง
อุ้ย
โอ้ยไม่มีอะไรครับไฟลวกครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับไม่ได้เพิ่งต่อย
ๆอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เขาบอกไม่มีอะไร
ไม่ได้ต่อย อะไรต่อยนะครับ อันนี้ไฟลวกครับ
นี่ครับ
อันนี้นะครับพอได้นะครับพอได้นิดหน่อยครับ3 ชั้นครึ่ง4 ชั้นนะครับ
โอ้ สามชั้นครึ่งครับ
ตัวเยอะป่ะ
เดี๋ยว
เยอะมากครับตัววันนี้ไม่ผิดหวังครับ
โอ้ เขากล้อง
อุ้ยตัวตรงนี้เต็มเลยอ่ะ
มีแต่ตัวกินผึ้งนะครับเอ๊ะกินต่อนะครับนี่วันนี้ นี่อันนี้ก็กิน
ไอตัวนี้กับไอตัวลาว
ไอตัวกิน
ตัวพม่าก็คือตัวกินต่อ
เอายังไง
เอาละครับก็ยุติการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไปไลฟ์กันที่ตอนแกะต่อใหม่นะครับ โอเคครับ
คนที่ยังไม่มาก็รีบมาเลยเดี๋ยวกินไม่ทัน
คนที่ยังไม่มาก็เดี๋ยวไปไลฟ์ที่การแกะการอะไรนะครับ
คอยกินด้วยกัน
ว่ามันจะ
ครับเวลาพอตีเสร็จก็ต้องดับไฟให้สนิทครับ ไหนโชว์การดับไฟอีกรอบ
เฮ้ย
ไปครับนักวิ่งเขาเพลิงครับ
ชุบน้ำมันก็ไม่ดับใช่ไหมเนี่ย
นี่ครับนักกีฬานักวิ่งครับเพลิงที่จังหวัดหนองแหนเอ้ยอะไรนะพ่อตำบลอะไรนะตำบลหนองแหน นี่ครับ
ที่ไหนวะ
เคยวิ่งแล้วเว้ย
บ้านอยู่ฉะเชิงเทราครับคนนี้ครับ
เคยขึ้นไปเจอจุดเว้ยวิ่งเขาเพลิงเว้ย
มาได้เมียอยู่ลางบัวครับ เลยกลายเป็นเขยยวนครับ
เออ <laughs> เต็มที่ไป
นี่ครับ นี่ครับเขาคนนี้ตัวเต็งมาจากฉะเชิงเทราครับมาจากแปดริ้วครับ นี่ครับตอนนี้เขาจะวิ่งไปเผาบ้านใครหรือเปล่า
เต็มที่ไป
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ครับถือมาดับข้างนอกครับ ไปครับสนุกสนานแค่นี้ครับ ครับดับให้สนิทครับ ไปครับ แสดงความรับผิดชอบหน่อยครับไป จะกลับไปดูตัวอ่อนที่บ้านครับ
โอ้โหตัวเหลืองมากเลย โอ้โหตัวเหลือง
นี่ครับตัวอ่อน เต็มๆครับ ก็ได้พอสมควรครับอันนี้ นี่ครับร่วงแกะตัวอ่อน นะครับ
นี่ใบมะขามนะครับดูนะครับเนี่ย ดูนะครับ
อ้าว
อันนี้หนึ่งตัวนะครับมันเสกมาได้หนึ่ง
หนึ่งใบ
ใบมันเสกได้หนึ่งตัวนะครับอันนี้นะครับ
ท่องคาถาครับ
โอ้มาลึกกึกกุ้ย ดูนะครับ ดูออกเป็นๆนะครับ
กูว่าตายไปแล้ว
ได้ไหม
ดิ้นสิลูกดิ้นสิลูก
โอ้โห
ดิ้นสิลูก
ตัวนี้ทองต่อทองเท่าไหร่
ตายอีกแล้วครับ เมื่อกี้ยังดิ้นอยู่เลยนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
ดิ้นแล้วครับดิ้นแล้วครับดิ้นแล้วครับ
อ๋อแค่สลบไปเฉยๆโอ้โห
แค่สลบครับ คาถาไม่ถึงครับแค่สลบสลบ อันนี้เอาแบบ
<laughs>
เอาสัก 2,000 ก็พอครับ
ไม่ต้องถึง 3,000
ไม่ถึง 3,000 ครับมันดิ้นนิดๆเอาละครับเอาละครับ
แล้ว
2,000 ครับสนใจ
อ้าววิรัตสนใจว่าไง
ดิ้นหน่อยสิลูกดิ้นหน่อยสิลูก
เดี๋ยวโอ้ย
สนใจว่าไงวิรัตส
สนิใจสั่งซื้อได้ครับ
เออ ผม
ครับคำกันไปครับ
จะต่อทอง
อันนี้คือวิธีการมันนะครับเหล็กในมันยังไม่แข็งนะครับวิธีการทิ่มมันจะทิ่มไม่ได้นะครับ
นี่ครับ
เหล็กในมันยังไม่แก่ตัวมันยังแข็งไม่พอนะครับทำยังไงมันก็ทิ่มไม่ได้ครับ
คือมันมีเหล็กไหนอยู่แล้ว
ครับเหล็กในมันมีเสมอครับมันมีตลอดครับเหล็กในมันมีอยู่แล้วครับเนี่ย
นี่ครับ
เหล็กในมันมีครับแต่มันพอแต่มันต่อยเราไม่ได้อยู่แล้วเพราะเหล็กในมันยังไม่แข็งพอ นะครับ นี่นะครับคนที่ไหนเสพข่าวนะครับตัวละ 3,000 ครับเดี๋ยวผมมีขายครับ
ตัวละ 1,500เอาขึ้นราคา
ผม เอา 500ครับ
500เลย
ถ้าใครสนใจนะครับ
เดี๋ยวให้มันฟื้นอีกสักพักนึงก่อนอีกค่อยอม ตอนนี้มันยังไม่ค่อยแข็งแรง
เดี๋ยวให้เหล็กในมันแข็งแรงก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยอมนะครับ นี่นะครับวิธีการครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือตัวเป็นๆนะครับที่เขาอมเข้าไป
พม่าก็มา
นี่นะครับ นี่นะครับทำให้เห็นเลยนะครับว่ามันไม่ทิ่มครับทิ่มยังไงก็ทิ่มไม่ได้ครับ นี่ครับ
เดี๋ยวพักเดียวติด
ทำให้เห็นนะครับ
อันนี้
ยังไงก็ไม่ทิ่มนะครับไม่ใช่ครับ
อันนี้หมอไผ่
อันนี้หมอไผ่ครับ500ครับใครสนใจ
เอาสักทีสิ
เอานึกว่าจะอมอีก
นัดไปเอาใบ
นี่ครับ
มา
จะอมทีละกี่ตัวก็ได้นะครับวิธีการเขาคืออมต่อพวกนี้ครับที่มาดิ้นอยู่ไปไหนล่ะตายยังนี่ยังดิ้นอยู่นะครับ
ยังดิ้นอยู่
วิธีการของเขาคือการอมก่อนนะครับ อมเข้าไปก่อนอย่างนี้ครับ
ครับ
แล้วเขาก็พูดอะไรก็ได้ครับ ไม่มีใครรู้ครับ ใบมะขามนะครับสองใบ สองใบนะครับนี่ครับ นี่ครับเคี้ยวใบมะขามแล้วอมมาลึกกึกเกยครับ
ท่องคาถา
แล้วเขาก็คายออกมา ตายหาบตายไปอีกแล้ว
ไอ้ ตายไปแล้ว
ตายอีกแล้วมั้ง
ตัวนี้เท่าไหร่สองตัวนี้เท่าไหร่ โอ้โหโดนเบียร์
โอ้ยไม่ได้เรื่องครับ
อันนี้โดนเบียร์สลบ
ไม่ได้เรื่องครับคาถาไม่ถึงครับ
อะไรเลยครับต่อตายแล้ว
คาถาไม่ถึงนี่วิธีการครับแต่อันนี้คือตัวมันอ่อนเกินครับมันก็เลยไม่ดิ้นครับถ้าแก่กว่านี้มันก็ดิ้น วิธีการของเขาเปรี้ยวน่าดูเลยโอ้
หรือว่ามันสลบก็ไม่รู้
นี่ครับคำๆกันไปครับ
ตัวมันอ่อนนะครับนี่คือตัวมันอ่อนแล้วมันทน
เฮ้ยหันหน้าหน่อยเมื่อกี้จากพม่ากลายเป็นลูกเกาหลี
เงา
เฮ้ยเกาหลีเข้ากล้องหน่อยดิ
แล้วครับ
เงา
เฮ้
เฮ้ย
ย
หุย
เงา
อันนี้ครับจากที่เราไปตีกันมาแล้ว แล้วก็มา เอาออกมาแล้วครับก็ได้แค่ประมาณนี้นะครับ
นี่ครับ
นี่นะครับ ถ้าคลิปหน้าถ้ามันมี ใหญ่กว่านี้นะครับเดี๋ยวก็จะไล่กันต่อไปนะครับแต่ตอนนี้ก็ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ
เมาแล้วครับ
ครับ เมามากครับ
ผ่านเมาแล้วครับโอเคครับนี่ครับตัวต่อที่เราไปตีกันมาครับ
ผมต่อไป30ตัวโดน <laughs> ลิ้นชานะครับ
ครับนี่ ได้ก็ประมาณ เกือบครึ่งโลมั้งในตัวต่อนะครับ นะครับ
พอได้อยู่ครับพอได้อยู่
ถ้ามีรังอีกอะไรเดี๋ยว มาตีถ่ายตีให้ดูอีกครับ คลิปหน้า โอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วเจอกัน
กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ครับ